เอาครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณลุงครับนี่ มื้อนี้บ่ค่อยมีลมได้ตำนี้ครับปลาไหลเหยื่อ <laughs> โอ้ยจักปลามันปลายังบ่มีเหยื่อก็กินเนาะ เห็นแต่เบ็ดติงๆครับพี่น้อง อืม กับบรรยากาศช่วงเช้าครับ โอเคครับผมสำหรับทริปนี้ก็ทริปปลาไหลเหยื่อ ขอบคุณครับผม ถึงฝั่งแล้ววันที่สามวันที่สี่มื้อนี้วันที่สี่ โอ้นทั้งปุ่นกัน <laughs> เบ็ดยังคาน้ำอยู่โอ้ย โอเคครับผม ไปเมืองทางเบ็ดคาน้ำเป็นยังไง เอ๊บ เป็นยังไง เอา ยังคาเบ็ดอยู่บ่ปลาน่ะ บ่รู้เลยโอ้ย อ้าวขอบคุณหลายๆครับผม เอ้าถ้าคุณพ่อท่านได้พยายามเบ็ดซ้ำ เออ <laughs> ต้องใส่ถ่าผมอีก <laughs> เอาเดี๋ยววิเคราะห์เบ็ดกันหนีก่อนจักหน่อย เออ อยู่บ่เนาะโอ้นี่ดีแล้วดีแล้ว อยู่อยู่อยู่ <laughs> เอาครับ เดี๋ยวไปยามเบ็ดกัน ข้างหน้าโอ้ ยามเบ็ดกันต่อไปยามเบ็ดกันต่อ